ไหนพี่กันมองทำเลไว้หรือจะมองไว้ว่าสักกี่หลักหรืออะไรยังไงดีพี่กัน
โอ้ยไม่ได้มองทำเลหรือว่าหลักหรอกครับคือก็เอาที่ถูกที่สุดเท่าที่จะซื้อได้ต่อราคาให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ว่าก็คงอยาก ได้บ้านที่เรารู้สึกว่า รู้สึกอยู่แล้วสบายใจแล้วก็อุ่นใจนะครับแล้วก็การเดินทางไปทำงานต่างๆอาจจะสะดวกนิดนึงเพราะว่า ถ้าดูแล้วทำเลคงจะไม่ได้ออกชานเมืองมากเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดชานเมืองปุ๊บเนี่ยก็คงจะแบบเอ้ยอีกนิดนึงถึงสุพรรณบ้านแล้ว
เออ
ก็ไปก็กลับสุพรรณดีกว่า
เออ
คงจะอาจจะต้องหาในตัวเมืองนิดหนึ่งซึ่งพอในตัวเมืองปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องแลกมากับราคาที่ค่อนข้างสูงกับราคาที่ดินราคาบ้านด้วยอะไรเอ่ยก็คงต้องใช้เวลาในการเลือกพอสมควรครับก็เลยใช้ระยะเวลาในการเลือกนานนิดนึงครับผม
มีปรึกษาใครหรือว่ามีใครช่วยเลือกช่วยอะไรบ้างแล้วยัง
มีแก๊งพี่ๆที่โตขึ้นมานิดนึงครับที่เรารู้จักแล้วก็แบบ พอดีเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาพอดีก็จะให้คำแนะนำว่าการดูบ้านมันต้องแบบควรจะเลือกยังไงดีก็มีคนที่พี่ๆที่น่ารักที่คอยดูแลเราอีกครับผม
สุดท้ายนี้ให้พี่การฝากบ้านหลังเก่าและการเผื่อใครสนใจอีกรอบนึง
ครับผมก็ขอฝากบ้านหลังเก่านะครับเดี๋ยวจะลงรายละเอียดว่าบ้านหลังนี้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูในโซเชียลว่าแบบ ราคาเป็นยังไงนะครับแล้ว ก็สถานที่อยู่แถวไหนเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยกันใครที่อยากจะมีบ้านมือสองที่โอ้โหผมใช้น้อยมากแล้วก็ดูแลมาเป็นอย่างดีอยู่มาด้วยกันเป็นบ้านที่ คู่บุญมา15ปีนะครับก็ฝากไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยแล้วกันนะครับเผื่อใครอยากสนใจนะครับ
พี่การ